ปลานิลใหญ่ครับ ตอนนั้นแม็กมันขึ้นอยู่บนนี่
ขึ้น ต้องใช้สวยด้วยดูมือ ติดมิน ติดเม็ดโฟมเลย ดีไม่ยกเมื่อกี้ยกหลุดแน่ ครับ เอาผมเอา ไปครับ
อันนี้บอก
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนาๆที่มีใจรักในการตกปลาทุกๆคนครับ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม็กไทยแลนด์ฟิชชิ่ง ออนทัวร์ ครับ ครับวันนี้ก็พาออกมาตกปลาหน้าดินเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่คลองบางกระเทียมนะครับ หมายสะพานไม้นะครับที่ต้นสะเดานะครับ ก็ไม่ได้มานานแล้วมาอัปเดตให้นะครับ ที่จริงไปอีกหมายหนึ่งนะครับ ปลาไม่เข้านะครับเป็นคลองที่ จะไป ตรงสะพาน ไม่ใช่ตรงคลองจระเข้ใหญ่นะครับที่มันเป็นต้นทำสาใหญ่ที่ผมเพิ่งเอาลงคลิปไปนะครับพอดีจุดนั้นเขาไม่ให้เข้าตกแล้วครับ เป็นที่ส่วนบุคคลนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับ ก็หมายสวยๆปิดไปอีกแล้วครับอีกหนึ่งหมาย ปลาเข้าดีด้วยกำลังเข้าดีเลยจุดนั้น ก็ผมก็ย้ายออกมาตกทางเข้านะครับตรงมันเป็นทางเข้าไป มันจะมีถนนคอนกรีตเลียบคลองแต่ปลาไม่เข้านะครับก็เคยตกครั้งหนึ่งแล้วแหละก็ไม่ได้ ไม่รู้เป็นไรคลองงานปลาไม่ค่อยชุกชุมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันตรงนี้นะครับ คลองบางกระเทียมเหมือนกันนะครับ วันนี้มากับมาเตอร์นะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับ เหยื่อก็เป็นสูตรลำบ่มมะขวิดนะครับ ที่ผมเคยทำลงไปแหละนะครับ เข้าไปย้อนดูได้นะครับวิธีทำเหยื่อ ส่วนชุดปลายสายนะครับเป็นตะกร้อ ขนาด2 เซนครึ่งเป็นตะกร้อตายนะครับตัวเบ็ดผมใช้อยู่2ตัวนะครับตัวหนึ่งเกี่ยวเม็ดโฟมตัวหนึ่งเกี่ยวมันหมูนะครับ ตัวเกี่ยวมันหมูเนี่ยผมจะเกี่ยวมินๆ เกี่ยวขอบๆของตัวมันหมูนะครับไม่เกี่ยวตรงกลางนะครับ เพื่อองศาของตัวเบ็ดจะได้ทำงานได้เต็มที่นะครับเวลาปลากินแล้ววัดนะครับถ้าเราเกี่ยวตรงกลางเนี่ยตัวมันหมูเนี่ยมันจะไปหนุนตัวคมเบ็ดนะครับ จะไปหนุนอยู่อย่างเงี้ย เวลาเราวัดปลาไม่ค่อยอยู่นะครับองศาเบ็ดมันไม่ค่อยมี นะครับก็ ปั้นประมาณสัก ลูกปิงปองนะครับ ปั้นเหยื่อประมาณสักลูกปิงปองก็พอ เพราะว่าปลาคลอง ถ้าปั้นใหญ่มันก็เปลืองครับส่วนมากจะเป็นปลาเล็กปลานิลปลาตะเพียนอะไรพวกนี้นะครับ อาศัยเปลี่ยนเหยื่อบ่อยๆนะครับสัก40 30 40 นาทีก็เปลี่ยนเหยื่อ ไม่ต้องแช่นาน ถ้าปั้นใหญ่ก็เปลืองนะครับประมาณนี้นะครับ ก็สายแล้ว มาถึงหมายก็ เที่ยง 40แล้วครับเที่ยง 40นะครับ เดี๋ยวไปลงเหยื่อกันครับ เดี๋ยวปั้นเหยื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราไปลงเหยื่อกันภาพหน้าหมายก็เป็นประมาณนี้ นะครับ ส่วนพิกัดเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้อยู่ในคำอธิบายในคลิปนะครับ เป็นประมาณนี้เลยก็จอดรถได้ ครับ ชิดๆหน่อยนะครับแต่รถไม่เยอะหรอกซอยนี้นะครับ ครับ ใครมาก็ช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับ หมายจะได้อยู่กับเรานานๆนะครับ เขาจะได้ไม่ปิดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปรอลุ้นกันสายแล้ววันนี้มีเวลาไม่มากฝนก็จะตกนะครับฟ้าปิดเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยโอเคครับรอลุ้นกันครับ เดี๋ยวปั้นเหยื่อแป๊บนึงโอเคครับผู้ชมเดี๋ยวลงเบ็ดชุดแรกกันบ่ายโมงพอดี ตอนนี้ 12:50 น.นะครับ แต่บ่ายโมงก็ ครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปลุ้นดูกันนะครับ นี่ครับเป็นอยู่บนสะพานนะครับเราตกได้สองฝั่งเลย ก็ประมาณนี้ ครับตีชิดๆป่าหญ้าข้างๆฝั่งนะปลาจะอยู่ข้างฝั่ง สองฝั่งเลยผมก็จะนั่งอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็มีบาร์ตกนะครับ แต่มันจะขวางทางน้ำแล้วเวลาผักตบมามันจะชอบติดนะครับ แต่ถ้าตีแบบนี้ตีชิดๆดีกว่าครับ นะครับฝากท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ ถ้าชมแล้วชอบคลิปแบบนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ เดี๋ยวจะพยายามหาหมายตกปลาดีๆมาฝากกันเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆหมายใหม่ๆนะครับว่า หมายไหนมันเข้านะครับ เดี๋ยวจะพยายามอัปเดตให้ ลงเรื่อยๆนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับตกได้สองฝั่งเลยนะครับลงเบ็ดได้เป็น 10-20 คันเลยสบายเลยหมายนี้ หมายวิ่งหมายวิ่งเดี๋ยวรอลุ้นว่าจะได้วิ่งหรือเปล่าครับโอเคครับเดี๋ยว เจอแล้วครับ เพิ่งลงไปอ่ะ โอ้ย โอ้ ตะเพียน ลงปุ๊บก็ได้เรื่องเลยถ้ามีตัว
หมงมันมีเนาะ
<laughs> เตยมาแล้วผมยังไม่ได้ประกอบตัวเบ็ดเลย
นี่
เดี๋ยวครับจุ่มตัวไปแก้ว อะไร โอ้ขึ้นนู่นนู่น ขึ้นฝั่งนู่นเลย
ปลานิลใหญ่ครับ
โอ้
อ๋อน้าแม็กมันขึ้นอยู่ป่ะนี่
ขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น กูจะเอาไงสวิงสวิง โอ้ยนี่ไง
ปลานิลใหญ่ครับ เพิ่งลงไปเมื่อกี้นะครับผม ใส่สวยๆเลยครับ
โอ้ยเต้ย สวิง ยังไงวะ
ได้ป่ะได้ป่ะค่อยๆโน้มขึ้นมันหมดแห้งแหละ
วิ่งดิติดมินแฮะเอาสวิงไงเนี่ย
เดี๋ยวนะตั้งไว้นี้แล้ว ตัดเอาเด้อ
ติดมินแห้ง โอ้ยเต้ยสิรุดแล้ว
ไซส์นี้ก็สวยอยู่ โอ้ยสวยยังวะ แล้วไม่หลากมากเลย สั่งยังวะ
เรียบร้อยโอ้ยขอบคุณครับ โอ้ย ดึงยังไงยี่สก
เออ ใส่งามเลย ใส่สวยมาก
เอาให้ดูทุลักทุเลหน่อยครับ สวิงก็ อยู่บนรถ โอ้ โอ้ ดูครับท่านผู้ชม ตัวนี้มีครึ่งโลเลยนะครับ ดึงยังกับยี่สก ใช้สวยด้วยดูมือ ติดมิน ติดเม็ดโฟมนี้ ดีไม่ยกเมื่อกี้ยกหลุดแน่นิดเดียว สวยงามครับผม ลงพึ่งลงเบียดไปนะครับนี่โดนเลยเอาชมตัวต่อไป ลากยาวยังไงยี่สกเลยเมื่อกี้ โอ้สวยงามเดี๋ยว
ต้นไหนนี่
สกปนิน โอ้ เตยแล้วปนิน นินปนินใส่สวยอีกแล้วโอ้หลุด นี่ไม่รู้โดนแต่ตอนไหนนั่นเตยบอก ใส่ดีนะครับดูปนิน
ครับ
ดู ใส่ใหญ่เลย
ใส่สวยๆเลยครับ มันแลนบอสนี่ ด้านล่าง ครับน้ำแม็กไทยแลนด์ด้านล่าง ใหม่แล้วครับตะเพียนไซส์สวยๆครับตัวนี้ สองคันหรือเปล่าครับเดี๋ยวคอยดูครับ อยู่ปะ ไม่อยู่ครับตัวนี้ครับตัวเดียวครับ
กินเรื่อยๆครับนิลตะเพียนนะครับ ตัวหนึ่ง วัดคันโก่งเลยครับน่าจะเป็นยี่สก กินเรื่อยๆนะครับ นี่มีอาการอีกแล้ว
ปลานิ่นบ่ มันเหลือมาหลายอะไรนี่
นี่ใส่สวยเลยโอ้โหเต้ยกินที่สองเลย ปลาอะไร อะไร วันนี้เข้านะครับ นี่ดู นี่กินมันหมู
มันหมูเหมือนกัน
เนี่ยของน้าเต้ย
มันหมูเหมือนกัน
นี่แก้ว
เดี๋ยว
สวยงามเลย สวยงาม
มัดแบบก่อนบ่
โอ้ ปลานิลปลานิล ไอ้เตี้ยครับผมกินมันหมูครับ ถ่ายบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างนะครับ ก็มีกินเรื่อยๆครับปลานิล ไซส์ดีๆนะครับ โอเคครับชมตัวต่อไป มาแล้วครับ นิลตะเพียนกินเรื่อยๆนะครับถ่ายบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างนะครับถ่ายเยอะแล้ว ครับสวยงามนะครับกินเรื่อยๆนะครับ ไม่เหงาไม่เหงาครับ ชมตัวไปครับ แจ๋ว โอ้โหตะเพียน นี่ดูตัวนี้ สวยเลยครับ มีกินเม็ดโฟมครับ สวยงามครับผมแจ๋ว ตัวไปครับ ไอ้แต้มนะผู้ชม ปลานิลครับตัวนี้กินเม็ดโฟม มีกินเรื่อยๆครับ โอเคครับชมตัวต่อไป เย็นแล้วเดี๋ยวอีกสักพักก็จะกลับแล้วครับ สวยงามครับ โอ้โห กดดึงโอ้โหสวยงาม
อยู่วะ
อยู่
โอ้ท่านเลยเหรอ
มาทันอีกแล้ว
โอ้โดนผลเนาะ
ฮะ
อยู่บ่
คือยังวัดจนขั้นโกง
ไหน
มาหันดี
อยู่วะโอ้
โอ้อยู่
มันหน่อยโพดจนหูซื้อกับมือเนาะ นี่
ตะเพียนตะเพียน
เอาไม้สุดท้าย
ไอ้สุดท้ายแล้วจะเก็บของแล้ว
แล้วครับกลับบ้านแล้ว
นี่ครับ
โหกดสักคัน
ประมาณนี้บรรยากาศ
วิ่ง 400เมตรเลยครับ
เดี๋ยวผมเก็บของแล้วสวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับได้เวลากลับแล้วตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3:30 นะครับเก็บของแล้ว นะครับเดี๋ยวมาส่งงานกันคลองบางกระเทียมครับ ตรงนี้น่าจะขึ้น แน่ใจได้ขึ้นบางเสาธงหรือเปล่านะครับก็อยู่แถวๆซอยวัดศรีนี่แหละนะครับใครที่อยู่ทำงานแถวสมุทรปราการก็ลองมาเที่ยวเล่นได้นะครับก็มีกินเรื่อยๆนะครับมีกินเรื่อยๆขนาดมาลงบ่ายโมงครับลงปุ๊บก็กินเลย นะครับมี ถึงหลุดไป2ทีนะเต้ยดึงทีหนึ่งไม่อยู่ แล้วผมไม่อยู่ตัวหนึ่งน่าจะใหญ่ ปลาหลุดมักใหญ่เสมอนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานครับ นี่ปลานิล ตัวนี้โอ้โหตัว ครึ่งโลเลยไซส์สวยมาก ตะเพียนนะครับอ้วนๆ ปลานิลปลาตะเพียนนะครับพอได้เล่นพอได้เล่นครับเวลาน้อยไปหน่อยนะครับมาสายเสียเวลาไปครึ่งวันแล้วลงเบ็ดก็บ่ายโมงก็ประมาณนี้ครับ ฝากท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชมแล้วชอบคลิปแบบนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยครับจะพยายามหาหมายตกปลาดีๆมาฝากกันเรื่อยๆครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆหมายใหม่ๆนะครับหรือว่าสูตรเหยื่อดีๆมีมาฝากกันเรื่อยๆครับ สุดท้ายนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับล่ำลากันไปแต่เพียงเท่านี้ที่คลองบางกระเทียมนะครับ บรรยากาศสวยๆครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมขอท่านตกปลาอย่างมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนครับขอบคุณครับ